ชัยภูมิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบถุงยังชีพพระราชทานให้พี่น้องชาวชัยภูมิที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมรวม 1,000 ถุง ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดชัยภูมิ ได้รับมอบหมายจากท่านพลอากาศโท ภักดี แสงชูโต เลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่พี่น้องชาวชัยภูมิที่ประสบอุทกภัย นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดชัยภูมิได้กล่าวว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความห่วงใยต่อพสกนิกรของพระองค์ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เมืองชัยภูมิ ได้ทรงพระราชทานถุงยังชีพให้แก่ราษฎรอำเภอเมืองจำนวน 500 ถุง สำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิจำนวน 300 ถุง อำเภอภูเขียว 100 ถุง อำเภอคอนสวรรค์ 100 ถุง รวม 1,000 ถุง และได้นำมามอบให้ในวันนี้ นายโสภณได้กล่าวต่อว่า ราษฎรชาวชัยภูมิทุกคนคงได้ตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขอให้ตั้งปณิธานว่าจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อแสดงถึงความกตัญญูและจงรักภักดีต่อพระองค์ หลังจากนั้นนายโสภณ สุวรรณรัตน์ นำข้าราชการและท้องถิ่น จิตอาสา 904 ลงในพื้นที่ตำบลบ้านโนนกอก หมู่ที่ 1 ซึ่งเป็นจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่สูง ได้มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยอย่างทั่วถึง ซึ่งชาวโนนกอกต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ News24 วรากร วงศ์นรา ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน